เป็นปรากฏการณ์ใหม่ แล้วเป็นปรากฏการณ์เงียบๆที่ผมเคยพูดว่าเอ๊ะแมวหายไปไหน ไม่เห็นหน้าเลยพักนี้ หายไปหลายวันอยู่ๆโผล่ที่ทำเนียบวันเสาร์ วันหยุดราชการ วันอื่นไม่กล้าเข้ามาแอบไปวันหยุดราชการ มันคืออะไรครับ แมวแอบ เข้าทำเนียบรัฐบาลวันหยุด ไปนั่งคุยกับนายกรัฐมนตรีอินเดีย ก็เลยเกิดข่าวลือแซดกันขึ้นมาว่าเฮ้ย ไปยืมตังค์เขาหรือเปล่า หรือจะชวนเขามาเล่นคาสิโน คนอินเดียเขาไม่เล่น เขาไม่นิยมเล่น แล้วคุยเรื่องอะไรกัน หรือให้เขามาซื้อบ้านเมืองไทย คนก็เดากันไปต่างๆนานา ผมก็เลยจะฝากบอกพี่แม้ว่า เวลาเจองูกับแขก ภาษิตโบราณเขาให้ทำไง เขาให้ตีงูก่อนหรือตีแขกก่อน งูมันดุไหมมันดุ แต่แขกมันร้ายกว่าไง แขกมันร้ายกว่า มันต้องตีแขกก่อน เจองูกับแขกมันต้องตีแขกก่อนถ้าจะไปยืมตังเขาอะ หรือว่า สมเด็จฮุนเซนสอนมาบอก ไม่มีตังตัวนี้มันเที่ยวยืมไปเถอะ อาจจะได้ สมเด็จฮุนเซนไปมาแล้วตะวันออกกลางแต่ไปซาอุดิอาระเบียไปกาตาร์ ไป หลายประเทศในตะวันออกกลาง ไปตะเวนยืมตังเขากลับมือเปล่า อันนี้เอาตามบ้างครับเอาบ้าง ไม่ได้ไปหรอกอยู่นี่แหละแต่ลูกสาวกวักมือเรียกให้เข้ามาที่ทำเนียบรัฐบาล ในวันหยุดราชการบอกพ่อมาเหอะไม่มีใครเห็นหรอกพ่อมาเลย เพราะว่านายกอินเดียเขาจะมาพบหนูที่ทำเนียบรัฐบาล แล้วก็ตำแหน่งที่นั่งก็คือ เก้าอี้ตัวนี้มีคนจำได้ว่าเป็นเก้าอี้ที่นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนั่งพบผู้นำของประเทศต่างๆแล้วมาวันนี้ กลายเป็นทักษิณไปนั่ง ถามว่าทักษิณเป็นอะไรในรัฐบาลไม่ได้เป็นอะไรเลยเป็นสทรเสือกทุกเรื่อง แล้วไปนั่งได้ไงลูกสาวให้มานั่ง แล้วต่อไป ลูกสาวไม่เชิญ ฝาแล้วมี มาเจรจาเรื่องบิตคอย เพราะอาชีพก็ทำบิตคอยคุณปิฎกอะ เฮ้ยบ้านเมืองนี้มันเป็นยังไงกันใหญ่แล้วเลอะเทอะกันใหญ่แล้ว มันก็ทำให้คนสงสัยว่าใครเป็นนายกรัฐมนตรีกันแน่วะนี่วะ อยู่ๆก็ให้พ่อซึ่งไม่มีตำแหน่งอะไรเลยไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยแล้วก็ไม่ได้เป็นเกี่ยวดองหนองยุ่งอะไรกับรัฐบาลชุดนี้แต่มาดันนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีถึงแม้จะเป็นลูกสาวก็ตาม ความเหมาะสมมันอยู่ที่ไหนความควรไม่ควรมาอยู่ที่ไหน แล้วทำไมวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ไม่มา ดันมาเสาร์มันมาอาทิตย์แล้ว สัปดาห์ที่แล้ว เมื่อวานมันหยุด3 วันนี่จนถึงวันจันทร์ แล้วแอบก็ไปวันเสาร์เพราะนายกรัฐมนตรีอินเดียเนี่ยเขามาประชุม มินอองไลก็มาทำไมไม่คุยกับมินอองไลนะหรือเขาไม่คุยด้วย เรื่องนี้ก็มีการลือกันแซดหมด ว่าไปกระซิบกระซาบยืมตังค์เขาหรือเปล่า <laughs> อันนี้น่าสงสัยนะ ไปยืมแขกนะแม่ ดอกเบี้ยโหดนะ20%นะผมกลัวอย่างนี้ บ้านเมืองเวลาเนี้ยกำลังเข้าสู่อาการหนัก ที่เขาเรียกว่า เป็นประเทศที่ล้มเหลวไง มันล้มเหลวไปทุกด้าน นี่ใกล้สงกรานต์แล้ววันนี้วันที่8นักท่องเที่ยวหดหายไปเกือบหมดมี 20% เท่านั้น ช่วงสงกรานต์เนี่ยฝรั่งเข้ามาเที่ยวเยอะแยะแต่ปีนี้มี 20% บริษัททัวร์ต่างๆที่ ออกมาสารภาพว่าแย่ที่สุดในรอบหลายสิบปี ถามมันแย่เพราะอะไรมันแย่เพราะโควิดใช่ไหมไม่ใช่มันผ่านไปแล้ว มันแย่เพราะรัฐบาล มันแย่เพราะ อะไร แผ่นดินไหวใช่ไหมในไทยไม่มีแผ่นดินไหว มันมีแผ่นดินไหวที่เมียนมา ขนาดไอ้ตึกสตง.เนี่ย จากสถานที่ที่แผ่นดินไหวมาจนถึงตึกสตง.ที่ถล่มเนี่ย มันห่างไกลกันประมาณสัก 700-800 กิโลเมตร